สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาซ่อมนี่เลยนะครับ เตาชาร์จ แท่นชาร์จแบตสว่าน เป็นรุ่นไฟออก 18 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็คือไฟไม่เข้า มีเสียบปลั๊กแล้วก็ไฟไม่เข้านะครับ ทีนี้เราก็มาดูหน่อยว่าสายเขาขาดไหมยังไง แล้วก็อาจจะวัดตรงสายปลั๊ก วิธีเริ่มต้นดั้งเดิมของเราเนี่ย ตั้งมิเตอร์ 1K ได้วัดตรงปลั๊กก่อน มีค่าความต้านทานอะไรเกิดขึ้นไหม โอ้ยมีค่าความต้านทานเฉยเลย เห็นไหม มีนะเนี่ย นั่นน่ะ นั่นก็แสดงว่าสายปลั๊กก็คงไม่ได้ขาดนะครับ โอ้ เพราะฉะนั้นแล้วก็คงจะต้องแกะดูนะครับนะ เปิดฝานะครับ น็อตเป็นแบบ บล็อก เป็นแบบสตาร์หรือบล็อกเลยเนี่ย มองลงไปมันก็ไม่ค่อยชัด แล้วจะเป็นหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมแบบอย่างเงี้ยนะ น่าจะใช่นะ ว่ากันไปนะครับ แต่ผมก็คงจะต้องแกะออกมาแล้วก็หาเบอร์ที่มันเหมาะสมที่มันจะ หมุนออกมาได้ เนี่ยนี่ก็ไม่เหมาะสมเห็นไหมไม่ได้มันต้องเล็กกว่านี้อีก โอ้นะครับ หมุนยากอยู่ หาไขควงหมุนมันลำบากหน่อยนั่น นะครับ เป็นหกเหลี่ยมนะครับ โอ้ย นี่เลยนะครับ ไฟไม่ติดนะ แล้วก็แสดงว่าในส่วนนี้ไฟเขาก็คงจะยังไม่ทำงานนะครับ สวิตชิ่งก็คงจะไม่ได้แปลงไฟอะไร ก็มาดูต่อไปนะครับ แล้วทีนี้น็อตข้างในนี้ก็เป็นดาวนะ ไม่ใช่หกเหลี่ยมแล้วนะทีนี้ ตัวข้างนอกเป็นหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ดาวนะครับ ดาวมันเอาหกเหลี่ยมหมุนได้ไหมมันก็ไม่ได้แล้วเนาะต้องดาวหมุน โอเคนะครับ มีอีก2ตัว หลากหลายดีเลย โอ้ ด้านในนี่ก็สวยนะ ไม่มีการ เขาเรียกอะไร ไม่มีจุดช็อตนะครับ ไม่มีจุดช็อตเลย ไม่มีรอยดำๆอะไรเลยนะ นะครับ สวยนะครับเพื่อนๆ สวยสวย นี่ดูดิ แล้วดูด้านบนนะ นะครับ สวยนะครับ ไม่มีร่องรอยการไหม้นะ หรืออาจจะสังเกตยังไม่ดีพอนะครับ ดูด้านล่างนะ ดูดิ โอ้โห สวยจัง สวยนะครับเพื่อนๆสวยงามมากเลย ไม่มีร่องรอยการช็อตหนักเลย ทีนี้นะครับก็ลองมาเช็คดูนะเพื่อนๆมันจะเป็นยังไงนะครับ ใช้งานได้ไหมนะฮะอย่างไรนะครับ ไฟไม่ติดนะครับนั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้การทำงานของในส่วนของหม้อแปลงสวิตชิ่งเนี่ย เขาอาจจะยังไม่ทำงานนะ ตั้งมิเตอร์ที่1,000 โวลต์นะครับผมจะวัดไฟเข้าตรง300โวลต์ตรง C นะ ตรง C นี่นะครับเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะ ผมเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กได้ดูไฟ300โวลต์มิเตอร์บ้านตั้ง1,000 โวลต์นะครับถ้ามีไฟ300จะอยู่ประมาณนี้นะ โอ้มีแล้วนะครับ ไฟก็จะตามมาผ่านเนี่ย ผ่านหม้อแปลงมาดูอยู่ที่ขาเดนของ MOSFET มาแล้วนะฮะ ไฟ300มาแล้ว และทีนี้ก็ไปดูไฟในส่วนของไฟเลี้ยงในส่วนของ IC PWM ก็ตั้ง50โวลต์อย่างนี้เนาะตั้ง50โวลต์ DC จับกาวกาวคือในส่วนของกาวร้อนนะครับ ขั้วลบของ C เนี่ย เขาจะผ่าน R เนี่ย R11 514 510K ตัวนี้วัดให้เร็วด้วยเพราะว่ามันจะไฟมันจะเยอะ เห็นไหม เห็นไหมครับมาแล้ว514ไม่ขาดมาดู5มาดู R 514 R 510K ฮะ R12 ไม่มีไฟ ตั้งมิเตอร์10โวลต์ มาดูไฟ ไม่มีไฟนะฮะแล้วถอดปลั๊กก่อน เอาไฟออกก่อนเนาะ ไฟจะค้างที่ C ไหมนะครับ ไม่เห็นค้างเลย อ่ะทีนี้นะครับ การวัดไฟก็วัดมาตรงนี้นะที่ผมวัดที่แรกนะ ไฟ300โวลต์ผ่าน R ตำแหน่ง R11 มีไฟนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมาผ่าน R12 ตรงนี้ไม่มีไฟนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่มีไฟ ไม่เสมอไปที่ R ตัวนี้ขาดนะครับเราต้องวัดตัวนี้เทียบกับกาวนะครับจุดนี้นะ เพราะว่าลายวงจรเข้ามาที่ ICPWM นี่ครับ เห็นไหมครับมาเลี้ยง ICPWM มี C filter อยู่2ตัวนะครับ ทีนี้การตั้งมิเตอร์ก็ตั้งตรงนี้นะ มีเสียงนะครับใช้เสียงด้วยนะครับ ใช้เข็มด้วยนะครับ เทียบกาวนะครับตรงขั้วลบของ C filter ไฟ300จิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่า จากจุดนี้มานะครับเกิดการช็อตนะครับมีตัวช็อตนะครับ ตัวที่น่าสงสัยในการช็อตมีอยู่3ตัวนะครับ มี C 2ตัวมี ICPWM ตัวหนึ่ง นะครับ เส้นนี้นะครับ เห็นไหมมันลงกาวหมดเลยเนี่ยเห็นไหม ถ้าเรามิเตอร์มาวัดตรง C filter C มันจะเป็นแบบนี้ด้วย นะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องแกะดูเนี่ย ก็คืออุปกรณ์ชิ้นใหญ่ก่อน นั่นหมายความว่า ตัวที่จะดูว่าตัวไหนช็อตเนี่ย ผมจะยังไม่แกะในส่วนของ ICPWM เพราะว่าตัวนั้นมันหลายขาแล้วมันก็ตัวเล็ก ผมจะดู C3 นี่ก่อน นะครับกับ C ตัวนี้ เนี่ยฮะ นี่นะครับ กับ C3 นะครับ ถ้า2ตัวนี้ไม่ช็อต ก็ ICPWM นะครับเป็นตัวช็อต ซึ่งมี6ขานั่นครับ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเรารู้แล้วนะครับ เริ่มเลยครับ เริ่มจาก C ตัวนี้ก่อนเลย จาก C ตัวที่มีขั้วนี่แหละ C filter เขาเนี่ย นะครับ เพราะว่าไฟมาเลี้ยง IC หายนะครับ แล้วก็วัดคอมในส่วนของ C เนี่ย มีความต้านทานต่ำนะครับ0 โอห์มเลยครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวลอยขา C ตัวนี้ก่อนครับ อันดับแรก เช็คก่อนเลย C นี่นะครับนะ เพราะว่า C พวกนี้มีโอกาสเสียได้นะครับ หลุดแล้วเนาะหลุดแล้ว เอาออกเลยเอาออกเลยดีกว่า เอาออกแล้วนะนี่ C หลุดออกมาแล้วนะครับ ว่าดูนะครับ ยังช็อตอยู่อีกหรือไม่นะครับ เอาว่าตรง C นี่แหละ เอาหายนะ หายนะครับมาหายแล้วนี่หายแล้วแสดงว่า C ช็อตสิ เนี่ยจริงไหมดูนะครับ โอ้ เห็นไหม 4 ช็อตนะครับเพื่อนๆ22 ไมโครฟารัด50 โวลต์นะครับ22 ไมโครฟารัด50 โวลต์ 4 ช็อตนะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้นะครับ22 ไมโครฟารัด50 โวลต์เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหม ลองเปลี่ยน C ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปว่ากันในส่วนอื่นนะครับ ทีนี้ก็ นะครับ22 ไมโครฟารัด อยู่ตรงไหนล่ะตัวเลข มองไม่ค่อยชัดหรอกนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะเพื่อน ตามเดิมตามเดิมตามเดิม นี่นะ อย่าลืมบัตรกรีด้วยเพราะว่าบางคนนี่ใส่เข้าไปลืมบัตรกรีด้วยมีเหมือนกันนะ นะครับ นี่นะ ก็ อาจจะต้องล้างด้วยทินเนอร์นะครับ ล้างออกล้างออก เดี๋ยวดูในส่วนของค่าความต้านทานหน่อยนะครับแต่ก่อนนี้มันวัดได้0เนาะ หลังจากที่เปลี่ยน C ไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ มันจะได้ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอย่างนี้เนาะ นะครับ ดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กเลยนะครับ มีไฟเขียวนะครับเพื่อนๆมีไฟเขียวนะนี่ไง มีไฟเขียวนะครับ ทีนี้ นะครับ ลองมาวัดไฟตรงขั้วที่ใช้ในการชาร์จเนี่ย3ขั้วนี้เนาะ นี่นะเห็นแล้วนะครับ มีไฟออกนะครับ เดี๋ยวผมวัดไฟ ตรงนี้นะครับตรงที่วัดแรกๆนะครับตรงนี้นะ นะครับได้อย่างนี้นะครับ ที่แรกเป็น0นะครับก็เนื่องจากว่า C เขาช็อตอยู่นะครับ นะครับได้อย่างนี้นะครับ ไฟออกนะครับ นั่นก็แสดงว่าในส่วนนี้ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว ดำเนินการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดดูจุดบัดกรีที่น่าจะหลุดหลวมนะครับ นี่ถอดปลั๊กแล้วนะครับถอดปลั๊กแล้วนะครับ นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ในเครื่องตัวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมเป่าฝุ่นทำความสะอาดประกอบเข้าไป แล้วก็ ก่อนที่จะประกอบเข้าไปดูในส่วนของจุดหลุดหลวมที่น่าจะหลุดจะหลวมได้ ก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ ก็อาจจะเป็น ในส่วนของ C filter ไฟ 300 โวลต์นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ บัดกี้หน่อย ถือไปถือมานะตัวนี้ตัวใหญ่นะมีโอกาสที่จะกระแทกแล้วก็ หลุดหลวมได้นะครับ ในส่วนของหม้อแปลงสวิตชิ่งนี้ด้วยนะครับ ก็น่าจะมีแค่2จุดนี้แหละที่เกิดปัญหาได้นะครับ อย่าลืมขา MOSFET ด้วย ขา MOSFET นะ แล้วทีนี้ก็ล้างทำความสะอาดนะครับนี่ก็คือการเก็บรายละเอียดจุดบัตรคลีนะครับ ซึ่งมันจะต้องทำอยู่ แทบที่จะทุกเครื่องนะครับ ตัวไหนที่มันตัวใหญ่ๆหน่อยเวลาลูกค้าถือไปถือมาใช้งานไปมันก็จะกระแทก แล้วมันก็จะหลุดหลวมได้นะครับ ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้ล้างด้วยทินเนอร์แล้วก็ประกอบเข้าไปครับ เรื่องทาประกอบเข้าไปซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ charger นะครับไฟออก 18 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ C นะครับนะ การเช็ค ค้นหาจุดเสียจนมาเห็นตัวนี้ก็ดังที่เพื่อนเห็นนะครับแนวทางการทำงานก็เป็นประมาณนี้ สวิเรื่องทาก็คงจะต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนั้นเพื่อนนะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ